เย็บง่ายใส่สวยช่องสำหรับคนที่ชอบตัดเองเย็บเองใส่เอง คลิปนี้จะพาทำเสื้อคอปกเทเลอร์ใส่เองแบบง่ายๆค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เสื้อตัวนี้จะทำแบบหลวมๆนะคะ แล้วมีเชือกมัดไปด้านหลังแทนค่ะ สังเกตที่ลูกศรชี้นะคะ ตรงนี้บุ๋มลงไปถ้าอยากให้ตรงนี้ดูเรียบ ให้ตัดตรงลงมาเลยนะคะ จากแนวเกล็ดที่เอวค่ะ ตัวนี้จะทำมาจาก pattern เสื้อพื้นฐานไซส์สามสิบแปดนิ้วนะคะ ตัวปล่อยค่ะ แล้วมาแยกเกล็ดเอานะคะ ไปดูวิธีการกันค่ะ ความยาวตัวนี้ไม่ได้เอายาวมากนะคะ ดังนั้นจะเอาเลยสะโพกบนลงมาแค่นิดหน่อยค่ะ แนวเกล็ดที่เอวให้ตัดตรงลงมาแบบนี้นะคะ ก็จะได้ด้านหน้าที่เรียบค่ะ แต่ถ้าตัดตามแนวเกล็ดเลยก็จะได้บุ๋มนิดนึงเหมือนตัวสำเร็จของแม่นุชนะคะ ความยาวเสื้อเอาตามที่เราต้องการสวมใส่นะคะ การแยกแบบนะคะ ตัดตามแนวเกล็ดออกมาเลยค่ะ ส่วนจากตรงเอวลงมาที่ชายเสื้อให้ตัดตรงลงมาตามลูกศรแดงแทนนะคะ แต่ถ้าตัดตามแนวเกล็ด ผลที่ได้ออกมาก็คือก็จะดูแล้วไม่ราบเรียบตามที่ลูกศรสีขาวชี้นะคะ ส่วนชิ้นหลังก็แยกตามแนวเกล็ดลงมาได้เลยค่ะสำหรับคนที่ปรับตัว pattern ชิ้นหน้านะคะ จากแนวเกล็ดนะคะ ให้ตัดตรงลงมาแทนเหมือนลูกศรสีแดงชี้นะคะ ตรงนี้แบบของเราก็จะแตกต่างกันตรงจุดนี้นะคะ แต่เอามาวางบนผ้าตามแนวยาวเหมือนกันค่ะ ให้ดูที่คอหน้านะคะ วัดออกมาหนึ่งนิ้วครึ่งค่ะ มาร์กจุดเอาไว้นะคะ ส่วนระยะริมผ้าถึงคอเสื้อนะคะ กว้างสามนิ้วนะคะ มาร์กจุดได้เรียบร้อยก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อไปมาดูที่เอว ที่เอววัดออกมาหนึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็มาร์กจุดไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปลดคอลึกและคอกว้างลงมาที่ หนึ่งจุดหก เซนติเมตรค่ะ ต่อไปก็ใช้ปากนกแก้วมาวาดคอใหม่นะคะ ส่วนด้านหน้าจุดที่มาร์กเมื่อกี้ไว้ก็ใช้ไม้บรรทัดยาวมาช่วยขีดค่ะ แล้วก็ตัดออกมาค่ะ ที่ชายเสื้อเผื่อหนึ่งนิ้วครึ่งได้เลยนะคะ ส่วนจุดอื่นๆเผื่อครึ่งนิ้วค่ะ ตัดออกมาได้สองชิ้นแบบนี้นะคะ คนที่ปรับ pattern เพื่อให้ด้านหน้าราบเรียบ แนวตรงนี้ก็จะตรงเหมือนกับลูกศรแดงนะคะ ชิ้นหน้า ส่วนที่สองนะคะ ถ้าเราปรับแพทแล้วก็จะตรงนะคะ ตามลูกศรแดงค่ะ เพื่อด้านหน้าราบเรียบนะคะ วิธีวางตัดก็วางตัดตามแนวยาวของผ้านะคะ การเว้น ที่ชายเสื้อก็คือหนึ่งนิ้วครึ่งค่ะ จุดอื่นๆก็คือครึ่งนิ้วนะคะ ต่อไปมาดูชิ้นหลังค่ะ ชิ้นหลัง ชิ้นนี้ก็คือแม่นุชจะทำแบบ พับทบนะคะ ชิ้นหลังลดเฉพาะคอกว้างค่ะ ขนาด หนึ่งจุดหก เซนติเมตรนะคะ มีใช้หลักนิ้ว ศูนย์จุดเจ็ดห้า นิ้ว ก็คือคอ กว้างของชิ้นหน้าและชิ้นหลังก็เอาเท่ากันนะคะ ก็วาดออกมาตามรอยได้เลยค่ะ แล้วก็ตัดออกมาค่ะ เผื่อเย็บเท่ากันนะคะ ครึ่งนิ้วและชายเสื้ออยู่ที่หนึ่งนิ้วครึ่งค่ะ คลี่ออกมาก็ได้แบบนี้นะคะ สำหรับชิ้นหลังชิ้นที่หนึ่งค่ะ ต่อไปชิ้นหลังชิ้นที่สองนะคะ ก็วางตัดออกมาได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็มาตรวจสอบไหล่นะคะ ของชิ้นหลังและชิ้นหน้านะคะ เอาชิ้นส่วนมาประกอบกันวัดต่อกันนะคะ ถ้าไม่เท่ากันให้ปรับให้เท่ากันนะคะ อันนี้คือ เอามาตรวจสอบชิ้นต่อชิ้นนะคะ อ้ามาเจอส่วนเกินแล้วค่ะ ตรงนี้ก็คือ ก็ตัดออกเลยนะคะ จะได้เท่ากัน จากนั้นก็นำมาประกบกันค่ะ ชิ้นหน้าหนึ่งและชิ้นหน้าสองนะคะ แล้วก็มาวางเย็บค่ะ เย็บประกบชิ้นหน้าที่หนึ่งแล้วก็ชิ้นหน้าที่สองเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นสมบูรณ์แล้วนะคะ สำหรับชิ้นหน้าก็เอามารีดนะคะ ต่อไปก็มาทำชิ้นหลังด้วยด้วยค่ะ ชิ้นหลังก็มากลัดนะคะ จัดให้ตรงกันที่สุดนะคะ แล้วก็นำมาเย็บค่ะ เย็บแล้วโค้งให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จก็นำไปรีดเหมือนชิ้นหน้าค่ะ จากนั้นก็นำชิ้นหน้าและชิ้นหลังมากลัดเข็มหมุดนะคะ ทดลองมานำมาสวมใส่ได้ค่ะ เผื่อจะแก้ตรงไหนก็จะได้แก้ไขได้ทันค่ะ ต่อไปนำชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะคะ มาประกบไหล่แล้วก็นำไปเย็บค่ะ เย็บแล้วโค้งให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งสองข้าง จากนั้นก็นำเสื้อนะคะ มาวางเพื่อที่จะทำสาบ ด้านซ้ายและขวานะคะ อันนี้คือแม่นุชเย็บประกอบเสร็จแล้วแม่นุชค่อยมาทำสาบทีหลังนะคะ ถ้า เราจะทำสาบ ตรงเนี้ยก่อนเราเย็บก็ได้นะคะทำสาบก็คือทำให้เหมือนกับ ชิ้นหน้านะคะ แล้วก็เอาระยะความกว้างตามที่ได้บอกไว้ค่ะ จากนั้นก็ ตัด ผ้ากาวีระเน่นะคะ เท่ากับสาบนะคะ แล้วก็นำมารีดติดให้เรียบร้อยค่ะ ถ้าไม่รีดก็ได้นะคะ อันนี้ก็ไม่ได้รีดนะคะ แต่ว่ามันก็จะดูแบบอาจจะดูไม่ได้เนี้ยบเท่ากับเวลาที่เรารีดติดนะคะ จากนั้นก็ ได้สาบเรียบร้อยแล้วนำประกบด้านสวยเข้าหากันค่ะ ตรงนี้เราจะเอามาเย็บติดนะคะ เดี๋ยวระยะเย็บไปดูกันค่ะ วัดจาก ริมผ้าเข้าไปนะคะ หนึ่งนิ้วครึ่งค่ะ ระยะเย็บสำเร็จแล้วก็มาวัดนะคะ ตรงนี้ก็จะได้มุมอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า นิ้วนะคะ ตรงนี้เราสามารถเพิ่มความกว้างตรงนี้ได้นะคะทุกคน แต่ถ้าทำตัวนี้เป็นตัวแรกแนะนำให้ทำเป๊ะๆตามที่แม่นุชสอนก่อนนะคะ ต่อไปก็ตัดมุมตรงนี้ออกเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้เวลากลับด้านแล้วมุมจะได้สวยนะคะ จากนั้นเมื่อกลับด้านออกมาแล้ววัดลงมา หนึ่งจุดเจ็ดห้า นิ้วค่ะ แล้วก็มาร์กจุดไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ทำแบบนี้ให้ทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็ล้มตะเข็บค่ะ ให้อยู่ทางด้าน ซ้ายมือนะคะ แล้วก็นำไปเย็บค่ะ ซ้ายมือก็คือให้ล้มตะเข็บไปทาง ชิ้นหน้านะคะ แล้วก็นำไปเย็บค่ะ เย็บลงมาเรื่อยๆจนถึงที่จุดเอวนะคะ ที่จุดเอวมามาร์กไว้ให้เรียบร้อย พอถึงที่จุดเอวให้เปลี่ยนเลนนะคะ ให้เปลี่ยนเลนเย็บ มาล้มตะเข็บไว้ทางด้านสาบแทน แล้วก็เย็บฝั่งนั้นแทนนะคะ ลงมาจนสุดชายเสื้อค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ทำไมเราต้องเย็บสลับเลนแบบนี้ เพราะจะทำให้บิดออกมาได้แบบนี้ค่ะ ใจเย็นๆค่อยๆเย็บนะคะ ทำทั้งสองด้านเรียบร้อยแล้วก็มาทำคอค่ะ วิธีทำคอก็คือ ให้วัดรอบคอนะคะ เริ่มวัดตามลูกศรชี้นะคะ ไปสิ้นสุดอย่างอีกจุดหนึ่งของคอเสื้อค่ะ วัดได้เท่าไหร่ นำมาทำ ปกนะคะ แม่นุชจับเผื่อเย็บปกอยู่ที่ครึ่งนิ้วนะคะ ก็คือบวกเข้าไป รวมกับระยะของความยาวคอเสื้อนะคะ ความกว้างปกแม่นุชใช้อยู่ที่ สามนิ้วครึ่งค่ะ อย่าลืมตัดผ้ากาวิลเน่มาด้วยขนาดที่เท่ากันด้วยนะคะ ผ้ากาวิลเน่จะอยู่ ด้าน บนสุดหรือด้านล่างสุดก็ได้นะคะ แล้วนำมาวางเย็บค่ะ ปกจะได้แข็งนะคะ เย็บเสร็จเรียบร้อยก็ ตัดมุมออกค่ะ แล้วก็กลับด้านสวยออกมา มาร์คที่ สองนิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ นำมาวางเย็บค่ะ เวลาวางเย็บนะคะ ล้มตะเข็บไปที่ปกด้านที่ไม่ได้มีผ้ากาวนะคะ เย็บเสร็จเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้ค่ะ ผ้ากาวที่มาใช้ทำปกนะคะ วีระเน่นะคะ รีดติดให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปมาดูมุมปกค่ะ วัดลงมา หนึ่งจุดสองห้า นิ้วนะคะ ทำทั้งสองด้านแล้วนำไปประกอบดังต่อไปนี้ค่ะ มาร์กจุดที่ต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็ใช้ไม้โค้งนะคะ มาช่วยวาดเชื่อมค่ะ แล้วก็ วาดเส้นเผื่อเย็บให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ตัดออกตามภาพนี้ค่ะ แล้วก็นำมา ประกอบเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ เย็บเชื่อมไปหาจุด ที่เราเย็บไปก่อนหน้านี้ค่ะ จากนั้นก็ ตัดตรงฝีเข็มสุดท้ายนะคะ ให้ได้แบบนี้ ด้านสวยออกมาก็จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปให้กลัด คอเสื้อของตัวเสื้อกับ ปกเสื้อที่ไม่ได้อัดกาวนะคะ แล้วก็วัด ระยะคอสำเร็จไว้ให้เรียบร้อยนะคะ สองนิ้วครึ่งค่ะ ตรวจสอบให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กลัดให้เรียบร้อย จากนั้นก็นำไปวางเย็บค่ะ วางเย็บ คอรอบที่หนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยได้แบบนี้ค่ะ สำหรับเย็บคอรอบที่หนึ่งนะคะ ต่อไป วัด ระยะปกนะคะ มาร์กจุดให้เรียบร้อยแล้วก็ กลัดเข็มหมุดให้ได้แบบนี้ค่ะ สังเกตให้ดีๆนะคะ แล้วก็นำไปวางเย็บค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะใช้ฝีเข็มละเอียดนะคะ แล้วก็ให้นำไม้โค้งมาช่วยวาด เย็บตะเข็บคู่แนวโค้งแบบนี้ค่ะ ขีดเส้นให้เรียบร้อยแล้วก็ไปวางเย็บค่ะ เย็บตะเข็บคู่เรียบร้อยนะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปมาทำวงแขนนะคะ ตัดผ้าแนวเฉลียงค่ะ ขนาดความกว้าง หนึ่งจุดสองห้า นิ้วนะคะ แล้วก็มากลัดรอบแบบนี้ค่ะ แล้วนำไปวางเย็บนะคะ ต่อไปให้ล้มตะเข็บไปทางพักกุนนะคะ แล้วก็เย็บทับอีกรอบหนึ่งค่ะ เราจะกุ้นหลบไปด้านในนะคะ ก่อนที่จะพับเย็บอีกรอบนะคะ อย่าลืม คลิปรอบวงแขนแบบนี้นะคะ เวลาเราพับมาแล้วจะสวยไม่รั้งค่ะ จากนั้นก็พับเข้าไป ศูนย์จุดสองห้า นิ้วได้นะคะ แล้วก็กลัดเข็มหมุดให้เรียบร้อยค่ะ ตรงนี้เนี่ยแม่นุชจะใช้การสอยมือเอานะคะ จะทำให้ดูสวยกว่าใช้จักรเย็บค่ะ ใช้สีที่กลมกลืนนะคะ แล้วให้ออกด้านสวยน้อยที่สุดนะคะ ทำเรียบร้อยทั้งสองข้าง จากนั้นก็จับตะเข็บใต้วงแขนให้เท่ากัน แล้วก็มาเย็บประกบด้านข้างค่ะ วางเต็มตีนผีนะคะ แล้วก็เย็บลงไปเลยค่ะ เย็บเสร็จแล้วผงกันรุ่ยให้เรียบร้อย ต่อไปมาดูที่ปกกันนะคะ ที่ชายเสื้อวัดเข้าไปครึ่งนิ้วค่ะ แล้วก็เย็บค่ะ อันนี้เย็บสั้นๆนะคะ เฉพาะสาบค่ะ เย็บเสร็จแล้วก็ตัดมุมออกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กลับด้านออกมาก็จะสวยงามค่ะ สำหรับชายเสื้อนะคะ นำไปโพ้งกันรุ่ยแล้วก็พับเย็บ เย็บด้วยการสอยมือแทนนะคะ ต่อไปทำเชือกนะคะ ความกว้างสองนิ้วค่ะ แล้วนำไปพับเย็บนะคะนำไปวางเย็บเสร็จแล้วก็มากลับด้านนะคะ แม่นุชใช้ตะเกียบช่วยนะคะ ใครมีวิธีไหนใช้ก็สะดวกกว่านี้ก็ใช้ได้เลยนะคะ ของแม่นุช แม่นุชใช้แบบนี้แทนนะคะ แล้วก็แม่นุชจะเอารอยเย็บอยู่ตรงกลางค่ะ นำไปรีดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอาไปต่อที่ตะเข็บด้านข้างตรงช่วงเอวค่ะ จะมีสองชิ้นนะคะสำหรับชายเสื้อนะคะ อันนี้เอามาให้ดูนะคะว่าสอยก็สอยง่ายๆแบบนี้นะคะ ถ้าผ่านการสอยที่วงแขนมาแล้ว ตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะคะ สอยให้เนียนที่สุดค่ะ สำหรับเชือกนะคะ ตรงปลายไม่ชอบแบบตรงๆทื่อๆก็ทำเป็นแบบ มุมแหลมแบบนี้นะคะ ถ้าพับเย็บกับจักรไม่สะดวกก็ใช้เข็มสอยได้ค่ะ ภาพนี้คือแม่นุชก็ทดลองมัดเชือกมาทางด้านหน้านะคะ ตัวนี้ทำแบบไซส์หลวมๆนะคะ ไม่ได้แบบพอดีตัวกับของตัวแม่นุชเองนะคะ แล้วเวลาเราดึงไปมัดด้านหลังก็จะดูเข้ารูปมากขึ้นกว่ามัดด้านหน้าค่ะ